สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่เท่าไหร่เนาะวันนี้วันตรุษจีนนะ น่าจะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด อ่าวันนี้โอกาสดีนะเสาเข็มกลวงหกเหลี่ยม นะมาส่งก็เลยจะพา มาคุยนะให้ท่านเจ้าของบ้านนะ วิศวกรโดยเฉพาะเจ้าของบ้านเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ รู้และเลือกให้ถูกต้องนะมันมีหลายแบบไม่ใช่ว่าเหมือนกันอะไรก็ได้ไม่ได้นะไม่ได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันต่างกันยังไงนะดังนั้นคลิปนี้มีประโยชน์กับใครนะก็จะมีประโยชน์กับเจ้าของบ้านนะใช้ ดุลพินิจนะในการเลือกซื้อนะแล้วก็ดูดูว่าเป็นยังไงอ่ะเสาเข็มกลวงเนี่ยเห็นว่าฝั่งนี้มันเป็นอย่างนี้นะ อ่าแต่อีกฝั่งเป็นอีกแบบหนึ่งนะเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้มันด้านเนี้ยลงล่าง นะส่วนด้านที่อยู่ข้างบนเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้นะเวลากดหรือตอกนะ แตกหมด นะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่าเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะเล่าวิธีการเลือก เลือกเสาเข็มกลวงนะที่ ที่ดีนะที่ดีแล้วก็ใช้แล้วไม่แตก ไม่แตกหมายความว่าตอนที่กดที่ตอกเนี่ยมันจะไม่แตกนะ อ่ะดูกัน ดูก่อนนะ อ่าฝั่งนี้จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ อ่าเป็นอย่างนี้นะอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้อยู่ข้างบนฝั่งนู้นตอกลงดิน อืมคราวนี้มันมีข้อแตกต่างยังไงนะดูอันนี้ พอดีได้เห็นพอดีนะเน่เน่เน่ ปกติจะมีเหล็กเขาเรียกเหล็กยืนนะอยู่หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่แล้วแต่นะ บางยี่ห้อหมายถึงบางผู้ผลิตบางอย่างเนี่ยต้องดูนะครับเนี่ยเห็นไหม ลักษณะของเนื้อเนี่ยบางทีมันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยเนี่ยมันแข็งแรงเพราะว่ามันมีหินนะ มีหินเยอะเลยนะอันที่สองตัวเหล็กเนี่ย หนาไหมนะบางทีเขาบอก สองจุดห้า อันนี้มันน่าจะ สี่มิลนะเนี่ย สองจุดห้า ก็ประมาณเนี้ยถ้าเป็นเหล็กยืนนะ ควรจะเป็นแบบเนี้ยสี่มิลเห็นไหมบางยี่ห้อไม่ใช่บางยี่ห้อเป็นแบบนี้เหล็กยืนเนี่ย อ่ายี่ห้อเนี้ยหมายถึงที่ที่เนี้ยนะที่เนี้ยที่เนี้ย ที่ผมไปเลือกซื้อแล้วไปดูที่โรงผลิตมาเลยเพราะว่าไงเคยเจอบางอันนะมีแค่เหล็กเนี้ยสามเส้นเนี่ยขนาดเท่าเนี้ย แบบนี้มันไม่ดีเพราะว่ามันหักง่ายนะเวลาตอกนะหรือเวลายกอะหักไปเลย อันนี้เขาจะมีนี่นะหนึ่งสองสามที่มีสี่แล้วมีเหล็กรัดรอบเห็นไหมครับ เหล็กรัดรอบเป็นระยะนะเป็นระยะระยะระยะไปซึ่ง ทำให้มันมีความแข็งแรงกว่านะดูเฉพาะนี่ไหมสี่สี่มิล ถามว่านี่กี่มิล อันนี้นะกี่มิล เหล็กยืนเนี่ยกี่มิลกี่เส้น มีเหล็กรัดรอบไหม อ่าอืมบางคนเซลล์ ก็จะบอกว่ามี นะไม่เชื่ออย่าไปเชื่อขอดู ขอดู drawing นะขอดูแบบ หรือไปขอดูเอ่อ ขอดูภาพอ่ะนะนะไม่งั้นเนี่ยเอ่อมันจะได้ของที่ไม่ดี เดี๋ยวผมหาดูอันอื่นนะ มันไม่มีละมีแค่นั้นแหละ อ่าอย่างอันนี้เนี่ยมีสี่เส้นนะมันจะดียังไงเพราะเวลาหัวเสาเนี่ย มันขึ้นมาเนี่ยนะเราเอาตะเอาตะกร้อตะแกรงครอบตรงนี้ตะกร้อครอบนะ เนี่ยเนี่ยตะกร้อแบบเนี้ย นะครอบ เพื่อให้น้ำหนักเนี่ยมันลงได้ดี เนี่ยครอบไปงี้นะ ไอเนี่ยมันจะมีส่วนนะเพราะเราผูกเนี่ยผูกยึด ติดกับพวกนี้นะ ถ้าเล็กๆอ่ะมันก็ยึดไม่อยู่ไม่ดีนะ อันนี้เนี่ยก็ใหญ่หมดเลยผมไปดูมาแล้วแล้วก็ มันมีหลายหลายผู้ผลิต ซึ่งต้องให้เขาระบุให้ชัดเจนว่าของเขาเนี่ยเป็นอะไรแล้วเป็นแบบไหนนะครับเห็นไหมครับ มันลงไปเนี่ยมันอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย ถ้าอันนี้เล็กๆนะ สองจุดห้า เนี่ยไม่ได้สี่เนี่ยโอเคต้องมีเหล็กรัดรอบ นะเหล็กรัดรอบก็คือตามเนี้ย ถึงจะดีนะ อืม อ่ะดูตัวอย่างนี้นะพอดีไอ้ที่เจาะๆ ทุบหัวเข็มไว้ก็หมดไปแล้ว อ่าดูอันนี้นะครับ ขนาดเข็มไอบางยี่ห้อนะครับเข็มไอบางยี่ห้อ ยังทำแค่นี้เลยเนี่ยแค่ สี่มิล นะไม่ถึงสี่แล้วมั้งสาม นี่ถือว่าเล็กนะไม่ดีถ้าจะให้ดีต้องใหญ่ๆนะ ดูดิ อันนี้เหล็กไอเสาเนี่ยเสาเข็มกลวงยังใหญ่กว่าเลยนะ ผมเคยเจอแล้วก็เลย เอามาฝากนะท่านเจ้าของบ้านที่จะเลือกซื้อ เอ่อ เลือกซื้อเสาเข็มกลวงหกเหลี่ยมนะอย่าคิดว่ามันเหมือนกันนะไม่เหมือนนะ ผมเช็คทั้งเอ่อ drawing แล้วก็ไปดูที่โรงงานมาแล้วนะไม่เชื่อว่าเป็นแบบที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ อืม อ่าเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงนะครับวันนี้เราสั่งมาน่าจะยี่สิบแปดต้นเนาะ อ่าจะมาใช้ทำอะไรเนี่ยอย่างนี้นะครับ เอ่อตรงส่วนที่เป็นโรงจอดรถอะหรือหน้าบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ เอ่อยุบ ยุบลงไปนะสักพักยุบไปเลยดังนั้น ถ้าไม่ได้มีเข็มนะเข็ม กดลงไปคราวนี้กดไปยังกดไปแล้วแต่ตอนนั้นเข็มมันไม่พอมันห่างไปนะ เนี่ยประมาณ จริงๆอยากได้แค่เมตรห้าสิบเนี่ยแต่อันนี้มันไม่พอเดี๋ยวนี้มากดเพิ่มนะเพราะว่า
เอา ข้างหลังเลยบอบอเดี๋ยวพี่จะ
ที่เขากำลังปูกระเบื้องอยู่อะ
ทะลุ ทะลุไปเลย
มีอันเดียวที่ใส่ได้
มีมีอันนั้นอ่ะที่เขาปูเบื้องอะนะข้างหลังอ่ะหนู ไหวไหม ฮะ พอแล้วพอแล้ว เอาเดียวก่อนลูกเอาไปเข้าทำก่อน พอแล้ว
อ่าอ่าอีกนิดนึงนะครับเอ่อก็คือ เนี่ยบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะ รวมถึงตรงนู้นด้วยนะครับ ที่จอดรถดังนั้นเนี่ยเอ่อถ้าปูเฉพาะ เทคอนกรีตอย่างเดียวนะเช่นสิบมิลสิบห้ามิลมีไวเม็ดอะไรเยอะแยะก็แล้วแต่นะครับ น้ำหนักมันจะอย่างนี้ครับกดลงแล้วแอนแล้วก็จะยุบตัวได้นะตรงนั้นก็เอ่อเพื่อป้องกันตรงนั้นเนี่ยเราก็จะนะกดเข็มนะให้มันถี่กว่านี้อันนี้มันห่างไปเพราะว่าตอนนั้น คำนวณมาไม่พอขาดไปเนาะ อืมหรือว่า ไปกดผิดนะผมเอาไปใส่ตรงนี้ จริงๆไม่ผิดหรอกถูกแล้วล่ะ <laughs> แต่ตอนคำนวณ คำนวณผิดไปนะ กดถี่ไปตอนแรก ตอนหลังก็เลยไม่พอ นะแต่กดไปก่อนตรงนี้อีกนะตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถประมาณหกคัน ทีนี้รถวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกจอดอยู่เงี้ยมันยุบครับยุบแน่นอน ครับครับ มันยุบแน่นอนเนาะ ก็เลยต้อง กดเข็มนะอันนี้ก็ข้างละ สิบห้านะสิบห้าลูกเฮ้ยสิบห้าต้นอันนี้สิบสองต้น ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอาแมคโครมากดกดกดนะแล้วก็เอ่อค่อยเทปูน นะเทคอนกรีตสักสิบห้ามิลเฮ้ยไม่ใช่สิบห้าเซน นะซึ่งมันก็จะเหนือระดับถนนมานิดนึงนะ เท่าไม่ได้นะเดี๋ยวมันมันมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเข้าเนี่ยน้ำท่วมถนนอะไรเงี้ยมันก็จะมาบ้านเราแทนที่มันจะไปฝั่งนู้นนะเพราะว่าถนนมันเป็นหลังเต่าอย่างนี้เนาะ มันก็จะมาฝั่งนี้ได้นะแล้วสูงไปก็ไม่ดีนะสูงไปรถวิ่งเข้าก็ลำบากนะรถวิ่งเข้าลำบาก เพราะนั้นก็ประมาณสิบถึงสิบห้านะอันนี้ก็เอาหนาหน่อยนะครับสิบห้าเซนนะครับพื้นนี่เนาะ อ่าซึ่งก็จะอยู่บนหัวเสานะ หัวเสาเข็มตรงนี้นะมีสิบสองนะเพิ่มนะแต่เดิมมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เดิมน่าจะมีอยู่หก แปดต้นแล้วไปถึงนู่นนะบวกสิบสองก็เป็นเท่าไหร่ยี่สิบต้นนะยี่สิบต้นเราก็เอาน้ำหนักของ อืมของของอะโหลดนะที่จะจะมีนะ อ่ามันก็มีโหลดของตัวมันเองด้วยใช่ไหมแล้วก็โหลดของรถวิ่งเข้าวิ่งออกเนี่ย มันก็เอ่อเดี๋ยวตอนนี้คิดในใจคิดไม่ออกนะก็คือเท่าไหร่ล่ะยี่สิบต้นก็หารด้วยน้ำหนักเช่นน้ำหนักยี่สิบตันอ่าก็ตกต้นละพันกิโลนะถ้าน้ำหนักเอ่อไม่ถึงน้ำหนักสมมุติว่าสิบตันก็รับต้นละห้าร้อยกิโลอย่างเงี้ยเราก็คำนวณดูก็อืมถ้าห้าร้อยกิโลเนี่ยได้นะทำไมถึงบอกว่าได้ อืมก็ไม่ดีหรอกนะถ้าต่ำกว่าสักห้าร้อยนะ อืม ก็จะดี แต่ว่าอืมตอนนั้นนะผมคำนวณจากเข็มที่ใช้คนกดนะ พอเข็มใช้คนกดอ่ะผมเห็นเขาลง เออผมเห็นเขาขึ้นไปกันเจ็ดคนนะก็ประมาณห้าร้อยโล ตีซะว่าเจ็ดสิบกิโลนะเจ็ด